ถ้าสนใจสว่าน ทูinวัน กดดูที่ลิงก์ได้เลยนะครับ วัดความกว้าง วัดความสูง มาร์ครูขายึด โดยเอาด้านนี้ขึ้น ใช้สว่านเจาะรู ฝังพุก ติดตั้งขายึด แข็งแรงแน่นตึก ติดตะขอ ตะขอแน่นตึก เอาผ้าม่านร้อย สวม ติดตั้งง่าย ถ้าสนใจสว่าน ทูinวัน กดดูที่ลิงก์ได้เลยนะครับ